สู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล และคุณรัตพลอ่อนสนิท ร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ สหรัฐกลับมาให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนหลังการประชุมที่ซาอุ ทรัมป์ประกาศเพิ่มภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมจากแคนาดาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์เผยจะซื้อรถเทสลาช่วยมัสก์หลังหุ้นร่วงหนัก และองค์กรสิทธิมนุษยชนหวั่นชะตากรรมอุยกูร์ แปด คนที่ยังตกค้างอยู่ในไทย ส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงานว่าด้วยเรื่องของการส่องผลนโยบายขึ้นภาษีโลหะในยุคทรัมป์หนึ่งช่วยบอกอนาคตได้อย่างไรบ้างนะครับ และส่งท้ายวันนี้พิพิธภัณฑ์ในโตเกียวชวนสัมผัสของตกยุคย้อนวันวานเทคโนโลยีล้าสมัย ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวใหญ่วันนี้นะครับคุณรัตพลต้องไปที่ซาอุดิอาระเบียมีข้อตกลงฮะหลังจากที่มีการเจรจาระหว่างผู้แทนของสหรัฐกับยูเครน
ใช่ครับ มีการเจรจากันแล้วก็มีความคืบหน้ามารายงานนะครับ โดยหลังจากการประชุมในช่วงเช้าวันอังคาร ระหว่างตัวแทนของรัฐบาลกรุงวอชิงตันและรัฐบาลของเคียฟที่ซาอุดิอาระเบีย รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ยกเลิกการระงับความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครน แล้วก็มีการกลับมาแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองให้กับยูเครนอีกด้วยนะครับขณะที่ยูเครนนั้นส่งสัญญาณพร้อมที่จะรับข้อตกลงหยุดยิง สามสิบ วันหากว่ารัสเซียยอมรับข้อเสนอดังกล่าวด้วยนะครับ ก่อนหน้าการปรับท่าทีครั้งนี้นะครับสหรัฐระงับความช่วยเหลือดังกล่าวให้กับยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อที่จะกดดันให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ยอมร่วมโต๊ะเจรจาข้อตกลงยุติสงครามที่เริ่มจากการรุกรานยูเครนโดยรัสเซียในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับการยืนยันการตัดสินใจกลับมาให้ความช่วยเหลือทางทหารและข่าวกรองโดยสหรัฐนั้นเกิดขึ้นหลังจากการประชุมที่นครเจดดาของซาอุดิอาระเบียในวันอังคารที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโครูบิโอและที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งทำเนียบขาวไมค์วอลต์ร่วมโต๊ะเจรจาหารือกับหัวหน้าคณะของทำเนียบประธานาธิบดียูเครนอังเดรเยอร์มักแล้วก็เจ้าหน้าที่คนอื่นๆด้วยนะครับ นี่คือการประชุมครั้งแรกระหว่างทั้งสองฝ่ายนับตั้งแต่เกิดเหตุ ขึ้นเสียงกันนะเป็นการโต้เถียงกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาวของสหรัฐเมื่อสองสัปดาห์ก่อนครับ
ครับ
We demonstrated to all the world that we want a peace.
We are ready to peace,
ครับอังเดร เยอร์มักหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ของ
for just and lasting peace. This is
ทำเนียบประธานาธิบดี
very important. I think it's a
ยูเครนบอกกับผู้สื่อข่าวก่อนเริ่มประชุมว่า
uh, a really important day because, uh, you know,
ยูเครน นั้นพร้อมที่จะทำทุกอย่าง
three years it's a long uh, period
เพื่อให้ได้สันติภาพ และเมื่อถูก ถามว่ายูเครนกำลังพยายามหา
of time. And for the people in the world, it's necessary
การการันตี ด้านความมั่นคงอยู่หรือไม่ เยอร์มักก็ ตอบว่าใช่
once again to understand.
และบอกว่า ยูเครนนั้นต้องการที่จะมั่นใจว่ารัสเซียจะไม่ทำการรุกรานซ้ำต่อไปครับ
Not Ukraine starting, but Ukraine ready for just and
Today we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate uh, negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable
ครับและนี่ก็คือคำพูดของรัฐมนตรี
and accounts for their interests and for the security
รูบิโอของสหรัฐนะ ครับเขากล่าวว่าสหรัฐนั้น
of the prosperous nation.
จะส่งข้อเสนอ หยุดยิงที่มา
I, I want to personally thank, we both want to thank the team in Saudi Arabia that
จากข้อสรุป จากการประชุม ครั้งนี้ให้เครมลิน ต่อไป
everything else for making this possible.
พร้อมระบุว่า
You've been instrumental in this process, and
จะบอกพวกเขาว่า
we're grateful to them for hosting us here today.
นี่คือทุก อย่างที่มีในการ
And,
พิจารณา
and hopefully we'll, we'll take this offer now to the Russians.
ยูเครนพร้อมที่จะหยุดยิงและเริ่ม พูดคุยแล้ว
And we hope that they'll say yes, that they'll say yes to peace.
และ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวก
The ball is now in their court.
เขาซึ่งก็คือรัสเซียนะครับว่าจะ ตอบรับหรือ
And, um, but again, the, the president's objective is number.
ไม่ ความคืบหน้าในการผลักดันให้เกิดสันติภาพในยุโรปครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียนั้นยิงโดรนจำนวน สามร้อยสี่สิบสาม ลำของยูเครนตกในการโจมตีที่ได้ชื่อว่ารุนแรงที่สุดจากฝั่งรัฐบาลเคียฟนับตั้งแต่สงครามนี้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ยูเครนและสหรัฐนั้นยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการโจมตีดังกล่าวที่เกิดขึ้น สิบ พื้นที่นะครับในแคว้นต่างๆของรัสเซียและทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนและบาดเจ็บ สิบแปด คน ซึ่งรวมถึงเด็ก สาม คนอ้างอิงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัสเซียนะครับขณะเดียวกันรัสเซียก็ส่งโดรน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลำและยิงขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยไกลเข้าสู่ยูเครนด้วยตามการเปิดเผยของกองทัพอากาศยูเครนครับคุณสุพจน์
ครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับข้อตกลงสินแร่หายากนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของการที่สหรัฐเป็นตัวกลางในการเจรจายุติสงครามในครั้งนี้นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงความสนใจที่จะเดินหน้ามอบความช่วยเหลือทางทหารให้กรุงเคียฟเพื่อแลกกับการที่สหรัฐเข้าถึงทรัพยากรนี้ของยูเครน สินแร่กว่า สี่สิบ ชนิดนะครับซึ่งรวมถึงสินแร่ที่หายากหลายประเภทและนิกเกิลและลิเธียมคือทรัพยากรที่มีความสำคัญสำหรับเศรษฐกิจและงานด้านกลาโหมของสหรัฐนะครับขณะที่ยูเครนมียูเรเนียมลิเธียมและไทเทเนียมจำนวนมากอยู่ในการครอบครองก่อนหน้าการประชุมที่ซาอุดิอาระเบียนะครับรัฐมนตรีรูบิโอชี้แจงว่าการบรรลุข้อตกลงด้านสินแร่หายากของยูเครนนั้นไม่ใช่จุดประสงค์หลักในการหารือนะครับและบอกด้วยว่ามีรายละเอียดมากมายที่ต้องหารือกันและจุดนี้เราเพียงอาจจะลงนามข้อตกลงที่เฉพาะเจาะจงมากกว่าการทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู นะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกล่าวชื่นชมอังกฤษและฝรั่งเศสที่เข้ามามีบทบาทในการหารือกับยูเครนและบอกกับ วี โอ เอ ด้วยว่ายังไม่มีการหารือนะครับว่าจีนจะมีส่วนร่วมในกระบวนการฟื้นฟูและรักษาสันติภาพในยูเครนหลังสงครามสิ้นสุดลงหรือไม่นะครับ สำหรับทางฝั่งยูเครนนั้นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าสิ่งที่เตรียมเสนอเข้าไปในแผนสงบศึก ก็คือการหยุดยิงในพื้นที่ต่างๆ ที่รวมถึงในทะเลดำซึ่งจะทำให้การเดินเรือปลอดภัยขึ้นนะครับ และการหยุดใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีพลเรือนในยูเครน รวมทั้งการปล่อยตัวเชลยศึกด้วย เจ้าหน้าที่สองคนของยูเครนเปิดเผยว่ากรุงเคียฟพร้อมจะลงนามในข้อตกลงกับสหรัฐ เพื่อเปิดทางให้เข้าถึงสินแร่หายากตามที่ทรัมป์สนใจนะครับ คุณรัฐพล
ครับเรื่องต่อมานะครับเราได้ยินเรื่องของศาลโลกหรือว่า ไอซี
ครับ
ซี นะหลายครั้งเนี่ยมีการออกหมายจับแล้วก็ไม่เกิดการจับจริงแต่ครั้งนี้ที่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าเกิดการดำเนินการจริงแล้วก็เกิดขึ้นที่ใกล้บ้านเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ครับโรดริโก ดูเทอร์เต้ที่ท่าอากาศยานสากลกรุงมะนิลาในวันอังคารตามหมายจับของศาลอาญาโลกหรือว่า ไอ ซี ซี ในคดีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต่อมนุษยชาติตามการเปิดเผยของรัฐบาลฟิลิปปินส์นะครับดูเทอร์เต้นั้นถูกจับกุมตัวหลังจากเดินทางกลับจากฮ่องกงตามคำสั่งของศาล ไอ ซี ซี ที่เริ่มการสืบสวนการสังหารหมู่ในช่วงที่อดีตผู้นำฟิลิปปินส์รายนี้อยู่ในอำนาจและดำเนินการปราบปรามขบวนการยาเสพติดอ้างอิงข้อมูลจากแถลงการของทำเนียบประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์คนปัจจุบันนะครับรัฐบาลฟิลิปปินส์ระบุครับว่าสำนักงานตำรวจสากลในกรุงมะนิลาได้รับสำเนาทางการการออกหมายจับของศาลอาญาโลกก่อนจะดำเนินการจับกุมโดยมีการแสดงเอกสารหมายจับให้กับดูเทอร์เต้ด้วย ยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่าตำรวจนำตัวอดีตผู้นำฟิลิปปินส์ผู้นี้ไปคุมขังที่ใด โดยรัฐบาลมะนิลาเปิดเผยเพียงว่าแพทย์ได้ทำการตรวจสุขภาพอดีตประธานาธิบดีวัย เจ็ดสิบเก้า ปีผู้นี้แล้วและยืนยันว่าเขามีสุขภาพแข็งแรงดีและว่าตอนนี้ดูเทอร์เต้นั้นอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของทางการเท่านั้นนะครับศาลอาญาโลกนั้นเริ่มการสืบสวนการสังหารผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดภายใต้คำสั่งของดูเทอร์เต้ที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี สองพันสิบเอ็ด เมื่ออดีตประธานาธิบดีผู้นี้ยังดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมปี สองพันสิบเก้า เพื่อที่จะตรวจสอบว่าทั้งหมดถือเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติหรือไม่นะครับทั้งนี้ดูเทอร์เต้ถอนฟิลิปปินส์ออกจากธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทำให้นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนออกมาวิจารณ์ทันทีว่าเป็นความพยายามหลบหนีการรับผิดรับชอบของอดีตผู้นำรายนี้ รัฐบาลของดูเทอร์เต้ยังได้สั่งระงับการสืบสวนของศาลโลกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยอ้างว่าทางการฟิลิปปินส์นั้นได้ตรวจสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว พร้อมแย้งว่า ไอ ซี ซี นั้นไม่มีอำนาจศาลในประเทศฟิลิปปินส์นะครับ แต่ศาลอุทธรณ์ที่ ไอ ซี ซี มีคำพิพากษาในปี สองพันสิบสาม ให้มีการเดินหน้าสืบสวนต่อไป และปฏิเสธคำคัดค้านของรัฐบาลดูเทอร์เต้ ศาลอาญาโลกที่ตั้งอยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ สามารถเข้าดำเนินการสืบสวนไต่สวนในประเทศใดก็ได้ที่ไม่ยินยอม หรือไม่สามารถดำเนินการทางคดีกับผู้ต้องหา หรือผู้ต้องสงสัยในคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศที่มีความโหดร้ายรุนแรงอย่างที่สุด ซึ่งรวมถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมสงคราม และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ รัฐบาลชุดปัจจุบันของฟิลิปปินส์กล่าวว่าจะยอมร่วมมือถ้า ไอ ซี ซี ขอให้ตำรวจสากลนำตัวดูเทอร์เต้ไปคุมขังผ่านระบบที่มีชื่อว่า Red Notice ซึ่งเป็นคำขอให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายใดก็ตามในโลก ระบุที่อยู่และการกระทำจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยก่ออาชญากรรมไว้ชั่วคราวครับ
ครับ กลับมาที่สหรัฐนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ติดตามกันมานะครับ เป็นเรื่องของภาษีนำเข้านั่นเอง โดยล่าสุดนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ระบุว่าจะสั่งเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าสำหรับโลหะจากแคนาดาขึ้นจากที่ตั้งไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดิมนะครับ จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อตอบโต้การขึ้นราคาค่าไฟจากแคนาดาสำหรับลูกค้าชาวอเมริกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่มณฑลออนแทรีโอที่เป็นผู้ขายไฟจะยอมระงับแผนที่ว่านี้ คำประกาศล่าสุดของผู้นำสหรัฐส่งสัญญาณยกระดับการทำสงครามการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านที่สร้างความกังวลไปทั่วนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงหนักในวันจันทร์นะครับ ทรัมป์เขียนในโพสต์ทางแพลตฟอร์ม Truth Social ว่าผมได้สั่งรัฐมนตรีพาณิชย์ให้เพิ่มภาษีนำเข้าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเหล็กและอลูมิเนียมที่เข้ามาสหรัฐจากแคนาดา ในอัตราภาษีนำเข้าที่สูงที่สุดสำหรับประเทศใดๆก็ตามในโลกนะครับ ผู้นำสหรัฐบอกว่าอัตราภาษีใหม่นี้มีผลบังคับใช้ในวันพุธนะครับ การสั่งขึ้นภาษีเพิ่มของประธานาธิบดีสหรัฐถือเป็นการตอบโต้คำประกาศของมุขมนตรีมณฑลออนแทรีโอซึ่งเป็นเขตปกครองที่มีประชากรมากที่สุดของแคนาดาและเป็นผู้ส่งไฟฟ้าให้กับผู้บริโภคในรัฐมินนิโซตารัฐนิวยอร์กและมิชิแกนเพราะสงครามการค้ากับรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับทรัมป์ยังโพสต์ด้วยว่าแคนาดาต้องเลิกกำแพงภาษีต่อต้านเกษตรกรอเมริกันอัตรา สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้านมเนยหลายรายการของสหรัฐทันทีนะครับ เพราะภาษีเหล่านั้นถือเป็นท่าทีที่อุกอาจ และเร็วๆนี้ผมจะประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติสำหรับประเด็นไฟฟ้าในพื้นที่ที่ถูกคุกคามด้วย ผู้นำสหรัฐขู่นะครับที่จะปรับขึ้นอัตราภาษีอย่างมีนัยสำคัญสำหรับนำนำเข้าของรถยนต์ที่ส่งเข้ามาสหรัฐตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน หากแคนาดาไม่ยกเลิกอัตราภาษีนำเข้า แสนชั่วร้ายนะครับซึ่งเป็นคำพูดของทรัมป์ที่บังคับใช้มานานสำหรับสินค้าอื่นๆด้วย หลังจากได้รับทราบข่าวนี้นะครับ ดักฟอร์ด มุขมนตรีมณฑลออนแทรีโอให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม เอส เอ็น บี ซี นะครับ บอกว่าตนจะไม่ยอมถอยและจะเดินหน้าต่อไป พร้อมกล่าวขอโทษต่อชาวอเมริกันที่ประธานาธิบดีทรัมป์ตัดสินใจทำการโจมตีประเทศของเราแม้ไม่ได้ถูกยั่วยุแต่อย่างใดนะครับ ทางรอยเตอร์บอกว่ามีประชาชนประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ครัวเรือนในพื้นที่สามรัฐของสหรัฐที่ได้รับไฟฟ้าจากออนแทรีโอนะครับข่าวคำประกาศล่าสุดของทรัมป์ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นร่วงทันทีนะครับ โดยดัชนี Standard and Poor's ปรับลดกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะนักลงทุนกังวลว่าการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐจะทำให้การขยายตัวของเศรษฐกิจของประเทศนั้นมีปัญหานะครับ และทำให้ค่าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นอีก ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ที เอส เอ็กซ์ Composite ของตลาดหุ้นโตรอนโตลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และค่าเงินดอลลาร์แคนาดาอ่อนลงแตะระดับต่ำสุดในรอบสัปดาห์เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ในเวลาต่อมานะครับ Ford ก็ตกลงที่จะระงับการขึ้นราคาค่าไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ก่อน และจะมีการหารือกับ ฮาวเวิร์ด ลัตนิก รัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐ เพื่อหารือทางออกของสถานการณ์นี้ในวันพฤหัสบดีนะครับ ก็เป็นข่าวใหญ่นะครับ ส่งผลส่งแรงสะเทือนไปในหลายวงการด้วยกันนะครับ คุณรัตพล แต่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการใช้มาตรการที่ว่านี้ เพราะว่าการขึ้นภาษีโดยเฉพาะ สินค้าเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยนะฮะ ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในยุคของทรัมป์สมัยแรกปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้คุณรัตพลก็จะมีรายงานรอยเตอร์สนะครับ ที่มองไปถึงมองย้อนไปถึงผลกระทบในครั้งนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็มองไปถึงอนาคตว่าจากการขึ้นมาตรการในครั้งนี้เนี่ยจะมีผลอะไรต่อไป
ครับมองย้อนกลับไปแล้วก็มองเข้ามาสู่ประเทศด้วยว่าผลกระทบภายในประเทศต่ออุตสาหกรรมเหล็กและอลูมิเนียมตอนนั้นเป็นยังไงนะครับก็เช่นเดียวกับการบริหารประเทศสมัยแรกของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับท่าทีล่าสุดนี้ที่คุณทรงพจน์เพิ่งกล่าวไปสะท้อนถึงแนวคิดชาตินิยมทางเศรษฐกิจแต่ว่ารอยเตอร์ระบุว่าเป็นการติดเขี้ยวเล็บที่แหลมคมกว่าเดิมนะครับ
ครับ ครับ
ปฏิกิริยาตอบกลับแรกของนโยบายกำแพงภาษีต่อสินค้าเหล็กและอลูมิเนียมของสหรัฐคือราคาสินค้าที่แพงขึ้นนะครับทั้งอลูมิเนียมและเหล็กราคาเพิ่มขึ้นในช่วงปีแรกๆของการบริหารประเทศสมัยแรกของทรัมป์โดยราคา ในประเทศนั้นดีดตัวแรงเป็นพิเศษนะครับ ราคาเหล็กสหรัฐเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนแรกของการเริ่มต้นใช้มาตรการส่วนราคาอลูมิเนียมแพงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน ราคาอลูมิเนียมในสหรัฐปรับตัวลง ตามด้วยราคาของเหล็กในประเทศ ส่วนการที่ราคาสินค้าเหล่านี้ในสหรัฐแพงกว่าในต่างประเทศยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไป และส่วนต่างกว้างกว่าช่วงก่อนตั้งกำแพงภาษีครับ การปรับฐานลงมาของราคาราคาโลหะทั้งสองประเภทนั้นยังคงไม่มากพอหากเทียบกับการเพิ่มขึ้นในช่วงแรก โดยเฉพาะเหล็กที่มีระดับภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยราคาเหล็กนั้นไม่ได้ลดลงต่ำกว่าระดับก่อนใช้มาตรการภาษีจนกระทั่งเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ กลางปีดังกล่าวครับสหรัฐเลิกมาตรการภาษีต่อเหล็กและอลูมิเนียมของแคนาดาและเม็กซิโก ซึ่งรวมกันสองประเทศมีส่วนแบ่งตลาดนำเข้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเหล็กที่สหรัฐซื้อจากต่างประเทศ และ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับอลูมิเนียมนะครับ และเมื่อโจไบเดนรับตำแหน่งประธานาธิบดีต่อจากทรัมป์เขายกเลิกมาตรการภาษีโลหะต่อสหภาพยุโรปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางราคาเหล็กที่แพงเป็นสถิติใหม่เนื่องจากความปั่นป่วนของระบบขนส่งและผลิตสินค้าโลหะโลกช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดนั่นเองนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เหล็กและอลูมิเนียมราคาถูกลงมาจากช่วงเริ่มต้นการ เหตุการณ์นั้นก็คือเรื่องของการผลิตสินค้านะครับ
ครับ
ศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์วิลเลียมฮอกที่มหาวิทยาลัยเซาท์แคโรไลนาที่เชี่ยวชาญเรื่องการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่า มาตรการภาษีสามารถเป็นแรงจูงใจให้ผู้ผลิตเหล็กและอลูมิเนียมสหรัฐเพิ่มกำลังการผลิต หรือนำกำลังการผลิตที่ว่างอยู่มาใช้ครับ เขาเสริมว่าการเพิ่มกำลังการผลิตสินค้าเหล่านี้ในประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าต้องใช้เวลาและใช้เงินที่ต้นทุนสูง จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่อธิบายว่าราคาไม่ได้ลงมารวดเร็วเมื่อเทียบกับการดีดขึ้นในตอนแรกนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับราคาที่แพงขึ้นโดยรวมหมายถึงต้นทุนการผลิตของสินค้าที่ใช้เหล็กและอลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบครับ เช่นในกิจการก่อสร้างและคมนาคม ซึ่งมีส่วนให้การขยายตัวของอุตสาหกรรมเหล่านั้นชะลอลงหลังจากที่เกิดมาตรการภาษี ส่วนผลลัพธ์เรื่องการจ้างงานมองได้หลายแง่มุมคุณสมพศ
ครับ
ด้านหนึ่งนะครับ คือเกิดการจ้างงานในอุตสาหกรรมผลิตโลหะจำนวนคนที่ทำงานในโรงงานผลิตเหล็กและอลูมิเนียมเพิ่มขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบเก้า ที่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แต่ในเวลาต่อมาครับ เมื่อมาตรการภาษีของสหรัฐต่อเม็กซิโกและแคนาดาถูกยกเลิกไป และตลาดได้รับผลกระทบจากความต้องการที่ลดลงช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า การจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้ก็ไม่ได้เติบโตต่อเนื่องอย่างเช่นในตอนแรกครับ การศึกษาโดยระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในปี สองพันสิบเก้า ชี้ว่าต้นทุนที่สูงขึ้นในการผลิต บางประเทศประเทศนั้นเนื่องจากมาตรการภาษี สองพันสิบแปด ก็ได้ทำให้การจ้างงานในภาคการผลิตลดลงนะครับ เทียบกับสถานการณ์จำลองภายใต้สมมติฐานที่ว่าไม่มีการใช้มาตรการภาษีและราคาต้นทุนโลหะที่สูงขึ้น รอยเตอร์รายงานว่ามาตรการภาษีรอบใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้น่าจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คล้ายกับครั้งแรกที่ผมกล่าวไปนะครับ
ครับ
แต่อาจจะหนักหน่วงกว่าเดิมเพราะมาพร้อมกับมาตรการด้านการค้าอื่นๆครับ ผลการสำรวจความคิดเห็นไม่นานนี้ชี้ว่าความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั้นมีมากขึ้นหมายถึงว่าคนกังวลว่าจะเป็นไปได้มากขึ้นเนื่องจากมาตรการภาษีนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงช่วงเปลี่ยนผ่านของเศรษฐกิจอเมริกันเท่านั้น และรอยเตอร์ก็ปิดท้ายรายงานที่นี้โดยระบุว่ายังคงต้องรออีกหลายเดือนจากนี้กว่าที่จะทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็เป็นการวิเคราะห์นะฮะย้อนกลับไปในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วแต่แน่นอนนะฮะมันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเป็นเป็นการวิเคราะห์ถึงผลกระทบนะฮะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
วี โอ เอ นะครับเข้าไปติดตามรายงานต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรการทรัมป์ สองจุดศูนย์ ต่างๆนะฮะเข้าได้ไปได้ที่เว็บไซต์ของเรา วี โอ เอ ไทย ดอทคอม
ครับ
รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆของเราก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ พักเรื่องในสหรัฐนะครับไปที่เรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยบ้างนะครับองค์กรสิทธิมนุษยชนออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าชาวอุยกูร์แปดคนที่ยังคงถูกคุมขังอยู่ที่ประเทศไทยนั้นกำลังเผชิญความเสี่ยงที่จะถูกส่งตัวกลับจีนเช่นกันนะครับ โดยรัฐบาลไทยส่งชาวอุยกูร์สี่สิบคนที่คุมขังไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ กลับไปจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ท่ามกลางเสียงประณามจากรัฐบาลสหรัฐสหประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆที่บอกว่าเป็นการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศและกฎหมายของไทยเอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยอมรับกับ บี โอ เอ ว่าได้ติดต่อประสานงานกับไทยหลายครั้งเพื่อเลี่ยงการส่งชาวอุยกูร์กลับไปจีนซึ่งรวมถึงการเสนอรับตัวไปยังสหรัฐด้วย ทั้งสหรัฐและหลายชาติก็กังวลนะครับว่าคนกลุ่มนี้จะตกอยู่ในความเสี่ยงต่อชีวิตหรือสวัสดิภาพหากถูกส่งตัวกลับไปประเทศจีนโดยที่ผ่านมาทั้งรัฐบาลไทยและจีนไม่ได้ระบุถึงชาวอุยกูร์อีกแปดคนที่ยังตกค้างอยู่ในไทยนะครับและก็ไม่ได้ตอบกลับคำขอให้แสดงความคิดเห็นจากทาง วี โอ เอ แต่อย่างใด แต่องค์กรสิทธิมนุษยชนยืนยันว่าทั้งแปดคนนั้นยังคงอยู่ในการควบคุมของทางการไทยโดยสามคนถูกควบคุมไว้ที่ศูนย์กักกันคนต่างด้าวอีกห้าคนรับโทษในเรือนจำตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับจากข้อหาลักทรัพย์และพยายามหลบหนีจากศูนย์กักกันซึ่งห้าคนนี้เผชิญความเสี่ยงที่จะถูกส่งตัวกลับจีนเมื่อโทษจำคุกในไทยสิ้นสุดลงนะครับ กนวีสืบแสงสสพรรคเป็นธรรม กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าหลังจากที่พวกเขารับโทษครบแล้ว พวกเขาต้องกลับมาที่ศูนย์กักตัวคนต่างด้าว ซึ่งก็มีความกังวลว่าหากมีแรงกดดันจากทางจีนมาอีก ชาวอุยกูร์ทั้ง ห้า คนนี้ก็อาจกลายเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดนะครับ ที่จะถูกส่งตัวกลับไปอีกครั้ง องค์กรสิทธิมนุษยชนกล่าวนะครับว่าแม้ชาวอุยกูร์กลุ่มนี้มีกำหนดรับโทษถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็อาจถูกกดดันให้กลับจีนเร็วกว่ากำหนด หากว่าพวกเขาได้รับการอภัยโทษนั่นเองนะครับ คุณรัฐพล
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของคนที่เข้าเมืองเหมือนกันนะครับแต่เกิดขึ้นในอเมริกาแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้แอปคุณผู้ชมรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเปิดตัวแอปใหม่เมื่อวันจันทร์นะครับซึ่งอนุญาตให้ผู้ลักลอบเข้าสหรัฐอย่างผิดกฎหมายนั้นสามารถส่งตัวเองกลับประเทศนะครับโดยสมัครใจแทนการถูกจับกุมคุมขังก่อนถูกขับไล่ออกนอกประเทศนะครับแอปนี้นะครับชื่อว่า
ครับ
ซี บี พี Home ซึ่งมาจาก ยู เอส Customs and Border Protection หรือสำนักงานศุลกากรและปกป้องชายแดนสหรัฐก็จะเสนอทางเลือกให้กับคนเข้าเมืองผิดกฎหมายเพื่อส่งสัญญาณว่าต้องการกลับประเทศนะครับคริสติโนมรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของมาตุภูมิมีแถลงการว่าแอป ซี บี พี Home ให้ทางเลือกแก่คนต่างด้าวที่ต้องการกลับประเทศโดยทันทีโดยสมัครใจเพื่อที่จะสามารถกลับอเมริกาได้ใหม่อย่างถูกต้องตามกฎหมายในอนาคตและมีชีวิตตามฝันของคนอเมริกันในทางกลับกันหากไม่เป็นเช่นนั้นเราก็จะตามหาพวกเขาเราจะขับไล่พวกเขาและคนเหล่านั้นจะไม่ได้กลับมาอีกนั่นเป็นคำพูดของรัฐมนตรีผู้นี้นะครับรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ พยายามใช้มาตรการหลายอย่างเพื่อที่จะกดดันให้คนเข้าเมืองผิดกฎหมายนั้นเดินทางกลับประเทศรวมทั้งการกำหนดให้ผู้อาศัยอย่างไม่ถูกต้องจะต้องมาลงทะเบียนกับรัฐบาลกลางไม่เช่นนั้นก็จะถูกปรับเงินหรือถูกจำคุกสำหรับแอป ซี บี พี Home นี้ถูกนำมาใช้แทนแอป ซี บี พี วัน นะครับซึ่ง ซี บี พี วัน นั้นนำออกมาใช้สมัยโจไบเดนอดีตประธานาธิบดีซึ่งมีฟังก์ชันที่อนุญาตให้ผู้ที่อพยพอยู่ในฝั่งเม็กซิโกสามารถนัดหมายวันเวลากับเจ้าหน้าที่สหรัฐเพื่อทำเรื่องขอย้ายข้ามแดนอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับแต่แอปดังกล่าวของไบเดนถูกวิจารณ์อย่างหนักจากพรรครีพับลิกันว่าทำให้มีผู้อพยพทะลักเข้ามาอยู่ในอเมริกาอย่างมากในยุคของอดีตประธานาธิบดีผู้นี้ครับคุณสมบัติ
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์วันนี้นะฮะก็ออกมาประกาศเองนะครับว่าจะซื้อรถเทสลาจากบริษัทของอีลอน มัสก์นะครับโดยบอกว่าอีลอน มัสก์เนี่ย ทุ่มเทเพื่อประเทศอย่างมาก แล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ ประธานาธิบดีทรัมป์จะทำในเป็นการตอบแทนก็คือการจะซื้อรถของเทสลานะครับถือเป็นตัวอย่างล่าสุดของความไว้วางใจที่ทรัมป์และมัสก์มีต่อกัน หลังจากที่มัสก์ทุ่มเงินในการหาเสียงของทรัมป์เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในคณะทำงานทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับ
I'm gonna buy, and I'm gonna buy because, number one, it's a great product, as good as it gets. And number two, 'cause this man has devoted his energy and his life.
ครับทรัมป์กล่าวว่าตนจะรื้อจะซื้อรถเทสลาคันใหม่นะครับเพื่อแสดงความมั่นใจและก็สนับสนุนต่ออีลอน มัสก์ซึ่งเป็นชาวอเมริกันผู้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยังบอกว่าเทสลาเนี่ยรถเทสลามีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับ ปัจจุบันเทสลากำลังเผชิญกับภาวะยอดขายตกและราคาหุ้นร่วงหล่นนะครับในช่วงที่มัสก์เข้ามารับบทบาทที่ปรึกษาให้กับทรัมป์แล้วก็ดูแลเรื่องการลดขนาดของรัฐบาลกลางโดยบริษัทเทสลานั้นเผชิญการประท้วงในหลายเมืองนะครับแล้วก็มีรถยนต์หลายคันถูกทำให้เสียหายอีกด้วยนะครับสำหรับดัชนีหุ้นในสหรัฐวันนี้นะครับก็ลดลงอีกแล้วนะครับตามจากเมื่อวานมาเลยดาวโจนส์วันนี้ลดลง สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองสาม จุดนะครับปิดที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดสี่แปด Standard and Poor's ลดลง สี่สิบสองจุดสี่เก้า ปิดที่ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์เจ็ด NASDAQ ลดลง สามสิบสองจุดสองสาม นะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนราคาทองคำวันนี้เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปิดที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์กับหกเซนต์ต่อออนซ์ ส่งท้ายวันนี้นะครับเราไปดูที่เรื่องของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่นำอุปกรณ์สื่อสารหลายอย่างนะครับที่สูญพันธุ์หรือว่าเราไม่ใช้แล้วเนี่ยมาจัดแสดงเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยนำรายงานจากรอยเตอร์มาเสนอครับ
เครื่องมือที่เคยถูกเรียกว่าทันสมัยแต่ปัจจุบันกลายเป็นของตกยุค ที่ประเทศญี่ปุ่นได้มีการรวบรวมอุปกรณ์สื่อสารที่สูญพันธุ์มาจัดแสดงไว้สำหรับผู้ที่สนใจหรือครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะเคยได้ใช้งานพวกมันมาแล้ว พิพิธภัณฑ์สื่อสูญพันธุ์หรือว่า Extinct Media Museum ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโตเกียวจัดแสดงอุปกรณ์สื่อสารและเทคโนโลยีที่ถูกเลิกใช้งานไปแล้วเช่นเทปวิดีโอเบต้าแคมและฟลอปปี้ดิสก์เป็นต้น พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดทำการมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ภายในแบ่งออกเป็น สาม ห้อง เครื่องมือสื่อสารจากอดีตจำนวนมากถูกจัดเรียงอัดแน่นบนชั้นวาง หนึ่งในไฮไลท์ของนิทรรศการนี้คือกล้องถ่ายภาพนิ่งรุ่นลิลลี่ผลิตโดยบริษัทโซนี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถือเป็นอุปกรณ์ที่เก่าแก่ที่สุดในการจัดแสดง
こういうのを知らない世代の人たちに見ても面白い。
มิกามัสดาอายุ ห้าสิบเก้า ปีกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่คุ้นกับสิ่งของจากยุคก่อนและกลุ่มคนที่ช่วงชีวิตหนึ่งเคยเกี่ยวพันกับอุปกรณ์เหล่านี้เมื่อได้มาชมพิพิธภัณฑ์จะรู้สึกทึ่งอย่างมาก เธอกล่าวพร้อมรอยยิ้มว่าการได้เห็นของเหล่านี้ราวกับได้ย้อนไปในอดีตเป็นช่วงเวลาความทรงจำที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แนวคิดเบื้องหลังการจัดแสดงนี้สะท้อนความเชื่อที่ว่าอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดย่อมมีวันหมดอายุ ล้าสมัย และในที่สุดจะสูญพันธุ์ มีเพียงแค่กระดาษและก้อนหินเท่านั้นที่น่าจะคงอยู่เป็นทางเลือกสำหรับการสื่อสารที่ไร้ข้อจำกัดด้านเวลา
で、あの、博物館の理念として
บาบาร่า อาสึกะ รองภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์ อธิบายว่าสิ่งของส่วนใหญ่ในงานนี้ได้มาจากการรับบริจาค ผู้ชมสามารถสัมผัสอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการรับชมได้อย่างเต็มที่ อาสึกะเสริมว่าอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในตู้กระจก เพราะเราอยากให้ทุกคนได้รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ผู้ชมสามารถมองดูหยิบขึ้นมาและรับรู้กลิ่นของวัตถุที่อยู่ตรงหน้า การได้สัมผัสอุปกรณ์ของจริงจะมอบประสบการณ์และข้อมูลที่คำพูดไม่อาจถ่ายทอดได้
面白がってもらえるっていうのが。
ฮิซาชิ อิโตะ นักออกแบบรถยนต์อายุ ห้าสิบหก ปี นำนาฬิกาพกขนาดเล็กและเทปคาสเซ็ตจากคอลเลกชันส่วนตัวมามอบให้กับพิพิธภัณฑ์ โดยเชื่อว่าหากตัวเขาเสียชีวิตไป ของที่ถูกเก็บไว้เหล่านี้จะถูกโยนทิ้ง ดังนั้นจะเป็นการดีกว่า หากได้แบ่งปันให้ผู้อื่นได้ชื่นชม ราคาเข้าชมพิพิธภัณฑ์สื่อสูญพันธุ์สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสองดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์หรือว่าราว สี่ร้อยสามสิบห้า บาท ราคาพิเศษสำหรับนักเรียนและผู้ที่บริจาคสิ่งของเพื่อจัดแสดงอยู่ที่ประมาณ หกดอลลาร์สามสิบห้าเซนต์หรือว่าราว สองร้อยยี่สิบ บาท ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ วันนี้นะครับ ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณรัตพลอ่อนสนิทขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณรัตพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทรงพจน์คุณรัตพลได้ยินดิฉันไหมคะ
ได้ยินครับ
สวัสดีค่ะ โอ้เห็นการตอบโต้ทางการ